ไม่ย้ายใช่ไหม
อ๋อ ทำแบบนี้กับฉันเหรอ ได้
เอ่อคุณลูกค้าคะ ขอความกรุณาคุณลูกค้าย้ายโต๊ะได้ไหมคะ
ทำไมฉันต้องย้ายอะคะ
พอดีว่ามีลูกค้า วี ไอ พี อะค่ะ เขาจองโต๊ะนี้ไว้อะค่ะคุณลูกค้า
แต่ฉันไม่เห็นมีป้ายติดไว้นะคะว่าจองอะ แล้วทำไมไม่ให้ลูกค้า วี ไอ พี ไปนั่งโต๊ะอื่นล่ะคะ
คือฉันไม่อยากมีปัญหากับลูกค้า วี ไอ พี อะค่ะ เดี๋ยวยังไงขอเช็คบิลคุณลูกค้าก่อนเลยได้ไหมคะ
อาทิตย์ ฉันนะให้เธอ แล้วเธอก็ไปจัดการปัญหาของเธอเอง ฉันไม่ย้าย
ไม่ย้ายใช่ไหม
อ๋อ ทำแบบนี้กับฉันเหรอ ได้
เด็กบ้า แกนี่ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่เลยนะ แกนี่นะ
คุณลูกค้าคะใจเย็นก่อนนะคะ
ก็เพราะเธอนั่นแหละ ฉันเป็นลูกค้า วี ไอ พี แต่เธอไม่สามารถจัดการได้ ฉันก็ต้องลงมาจัดการด้วยตัวฉันเอง อ๋อแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะนะ ฉันคงไม่ทำแบบนี้หรอก เฮ้ย ขาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้ำ
ว่าไงคะป้า
ติดป้ายขายนี่มันคืออะไรอ่ะลูก แล้วจะลากกระเป๋าไปไหนเนี่ย
ก็อย่างที่ป้าเห็นนะคะ ก็หนูขายแล้วอะ
ขายงั้นเหรอ ป้ายกบ้านหลังนี้ให้หนู แล้วหนูเอาไปขายอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ก็มันเป็นของหนูแล้วนี่ หนูจะขายก็เรื่องของหนูเปล่า
แล้วถ้าหนูขายอ่ะ แล้วป้าจะไปอยู่ที่ไหนล่ะน้ำ
ป้าก็ไปหาที่อยู่เองสิคะ ไปละ
น้ำ น้ำ แกทำอย่างนี้กับป้าไม่ได้นะ แกจะเนรคุณฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เก็บหนูมาเลี้ยง หนูก็ดูแลป้ามาสิบกว่าปีแล้วอะ บุญคุณหนูก็ทดแทนให้ป้าหมดละ หนูบอกแล้วไงว่าต่างคนต่างไปอะ
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ป้าสาดน้ำใส่ฉัน ป้าก็ต้องขอโทษฉันเหมือนกันอะ
คนอกตัญญูฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยโตมาแล้วก้าวร้าวแบบเนี้ย คงไม่เจริญหรอก
ป้าไม่ต้องห่วงหนูหรอกนะ หนูจะดีจะชั่วก็ตัวหนูเอง
คนอย่างแกสันดานอย่างแกเนี่ยมันต้องได้รับบทเรียนสักวันหนึ่งแหละ
หนูอะเสียเวลากับป้ามานานละ
เสียเวลา คำพูดเนี้ย ฉันควรเป็นคนพูด ฉันเก็บแกมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม เลี้ยงดูให้ความรักแกอย่างดี แต่อย่างว่านะสันดานคนมันจะเลวอ่ะมันไม่เคยนึกถึงบุญคุณใครหรอกต่อให้เลี้ยงดีขนาดไหนมันก็เป็นขี้คอกอยู่ดี
หยุดพูดได้แล้วป้า ฉันคงกินไม่ลงแล้วล่ะ
นะ แกจะไปไหนแกก็คุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อน นะ นะ นะ
โอ๊ยจะตามไปอีกทำไมเนี่ย
หยุดก่อน มาคุยกันให้รู้เรื่อง นะ มาคุยกันให้รู้เรื่อง เฮ้ย น้ำ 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 น้ำน้ำตื่นสิลูกน้ำน้ำ น้ำ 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 น้ำตื่นสิลูกน้ำ น้ำ น้ำตื่นสิน้ำ น้ำ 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 ที่ผ่านมา ป้าให้อภัยน้ำหมดทุกอย่างนะลูก ป้าอโหสิกรรมให้ ขอให้หนูไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูก <laughs>